ข่าวอัปเดตวันที่ 2 มาแล้ว พบกับข้อมูลโหมดการต่อสู้และโหมดการต่อสู้จัดอันดับใหม่ คลิปนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลโหมดใหม่ที่คุณควรรู้ ไปดูกันเลยครับ เมื่อเกมอัปเดตเสร็จแล้วคุณผู้ชมเข้าเกม แล้วกดปุ่มโจมตี คุณจะพบหน้าต่างโจมตีใหม่ แก้วขอบอกก่อนว่าแก้วถ่ายคลิปในโหมดผู้พัฒนา ตัวเกมจริง หน้าจอการออกแบบ รวมถึงค่าสถานะอาจมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อเกมปล่อยอัปเดต เข้ามาจะพบกับหน้าจอใหม่ครับก็จะมีแถบด้านบน ให้เราเลือกเล่นโหมดครับมีโหมดผู้เล่นหลายคนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ แล้วก็จะรีวิวในคลิปนี้ แล้วก็มีโหมดผู้เล่นคนเดียวนะครับรวมถึงโหมดการฝึกซ้อม พอเราเข้าไปที่โหมดผู้เล่นหลายคนครับจะแบ่งเป็น 2 ตัวเลือก ให้เราได้เล่นครับก็จะแบ่งเป็นด้านซ้าย ที่เขียนว่าการต่อสู้ก็จะเป็นโหมดฟาร์ม และด้านขวานะครับเป็นการต่อสู้โหมดจัดอันดับ เรามาดูที่โหมดฟาร์มกันก่อนเนาะโหมดฟาร์มครับหน้าตาก็จะเป็นภาพฐาน Clash of Clans ครับกำลังจะออกไปรบกัน เราจะเห็นปุ่มครับด้านซ้ายมือบนเป็นรูปกระดาษครับแล้วก็มีดาบปักอยู่ แล้วกดเข้าไปนะครับมันจะเป็นหน้าต่างที่บอกว่าบันทึกการป้องกัน ว่าใครมาตีบ้านเราบ้าง เราเสียถ้วยได้ถ้วยเท่าไหร่นะครับแล้วเราสามารถที่จะไปแก้แค้นได้ แล้วก็มีบันทึกการโจมตีนะครับว่าเราไปปล้นบ้านใครบ้างครับแล้วก็ได้ทรัพยากรเท่าไหร่ อะไรยังไงเนาะก็สามารถที่จะดูที่นี่ได้เลย จากนั้นครับก็จะมีปุ่มตัว i นะครับให้คุณผู้ชมกด ก็จะเป็นข้อมูลการต่อสู้ สามารถเข้ามาดูภาพรวมโล่ป้องกันและการแก้แค้นได้นะครับเพื่อที่จะทำความเข้าใจกับบทนี้มากยิ่งขึ้น จากนั้นครับคีย์หลักของเราเลยนะครับก็คือหน้าการต่อสู้นะครับแล้วก็มีปุ่มที่เขียนว่าหากคู่ต่อสู้นะครับเราก็ใช้ทองคำ 1,600 เหรียญครับขึ้นอยู่กับเลเวลบ้านเนาะว่าผู้ชมอยู่บ้านไหน ยิ่งบ้านสูงก็จะจ่ายเยอะนะครับก็จะเป็นเหมือนโหมดฟาร์มทั่วไป เมื่อกดแล้วนะครับก็จะหา ผู้เล่นนั่นเอง อย่างเช่นเรากดมาเจอบ้านนี้นะครับเราก็สามารถที่จะตีได้เลย สำหรับโหมดการต่อสู้จะไม่มีการได้หรือเสียถ้วยในโหมดการต่อสู้ การจับคู่อิงจากเลเวลบ้านของเรา แล้วก็มีโอกาสเจอบ้านสูงกว่าและต่ำกว่าด้วย โล่เวทมนต์และการแก้แค้นทำงานกับโหมดการต่อสู้เท่านั้น ผู้เล่นทุกคนรวมถึงผู้เล่นลีกตำนาน สามารถออกไปโจมตีในโหมดการต่อสู้หรือโหมดปล้นได้แบบไม่มีจำกัด ต่อไปเรามาดูอีกโหมดกันนะครับได้แก่โหมดการต่อสู้จัดอันดับ โหมดนี้จะเป็นการคัดลอกระบบลีกตำนานเก่า มาปรับปรุงให้แข็งแกร่งขึ้น เรามาดูกันนะครับว่าเราทำอะไรได้บ้างครับ ก็จะมีปุ่มด้านซ้ายนะครับเป็นปุ่มบอกประวัติการโจมตีนะครับแล้วก็มีแถบให้กดเนาะว่าบันทึกการรบนะครับตำแหน่งโหมดจัดอันดับปัจจุบันเป็นอย่างไร เดี๋ยวแก้วจะอธิบายในคลิปนี้ แล้วก็มีปุ่มครับให้ผู้ชมถ้ามาถึงเลยเนี่ยเราจะต้องเลือกผังบ้านแล้วก็กองกำลังเสริมก่อนก็เลือกเลยครับว่าจะใช้ผังบ้านไหนนะครับถ้ายังไม่ได้เลือกมันจะไม่มีเนาะผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับทุกผังบ้านที่ผู้ชมมีอยู่ แล้วก็เลือกได้นะครับว่าจะเอาผังไหนเป็นผังป้องกันแก้วก็แนะนำว่าให้ใช้ผังที่ ป้องกันดีๆเนาะสำหรับเอาแบบมาตันถ้วยหรือใช้บริกเลเจนก็ใช้เลยนะครับเรากดไป แก้วว่าผังนี้น่าจะโอเคแก้วเลือกผังนี้นะครับมันก็จะเลือกไว้แล้วก็ด้านล่างครับมันจะเขียนว่าจัดกองกำลังเสริมตั้งรับนะครับก็คือใส่ฐานเฝ้าแคน เราสามารถเลือกฐานแคนได้ด้วยตัวเองฟรีเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องขอเพื่อนในแคน ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าขออะไรเอาเป็นว่าแก้วขอ basic เลยนะครับเป็นโกแข็ง2ตัว แล้วก็เตาหลอม1เตา รวมถึง ธนูครับอีก7ตัวหรือเปล่าใช่ครับก็จะได้เซตนี้มานะครับเป็นผังบ้านอันนี้แล้วก็ การใส่ฐานเฝ้าแคนแบบนี้เลย แล้วก็กดกากบาทไป จากนั้นครับมันก็จะเขียนว่าการต่อสู้โหมดจัดอันดับด้านบนจะมีไอคอนลีกครับเดี๋ยวแก้วจะบอกครับว่าลีกมีลีกอะไรบ้างครับเขาจะบอกเป็นตัวเลขเนาะก็จะเป็นลีกยักษ์ใหญ่ไฟฟ้า เลเวล 25 นั่นเองลีก 25 เนาะแล้วก็มีปุ่มลงทะเบียนนะครับที่เราสามารถกดลงทะเบียนได้เพื่อที่จะเข้าไปเล่นในทัวร์นาเมนต์เดี๋ยวเราจะอธิบายกันต่อไปแล้วก็จะมีบอกครับว่าทัวร์นาเมนต์จะเริ่มในกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะครับก็สามารถที่จะกดเข้าร่วมได้เลย เมื่อคุณผู้ชมพร้อมนะครับก็กดปุ่มลงทะเบียน และมันก็จะบอกนะครับว่ากติกาการแข่งขันนะครับมีอะไรบ้างอย่างเช่นลีกนี้นะครับที่เป็นลีก ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้า 25 นะครับก็จะบอกว่า ทัวร์นาเมนต์จะเริ่มทุก 30 นาทีนะครับอันนี้เป็นเพราะในเดบิวต์เนาะที่แก้วเล่นอยู่นะครับแล้วก็แข่งขันเป็นกลุ่มนะครับจำนวนสูงสุด100 กลุ่ม การโจมตีและการป้องกันถูกจำกัดไปถึงอันดับสูงสุดเพื่อเลื่อนขั้น แล้วก็เราสามารถที่จะ กดตัว I นะครับเพื่อดูลีกได้นะครับก็จะเป็นการบอกลีกนะครับว่ามีลีกอะไรบ้างมีตั้งแต่ลีก1นะก็คือลีกโครงกระดูกไปจนถึงลีก34นะครับก็จะเป็นลีก ตำนานครับเป็นตำนานใหม่เนาะก็จะเป็นลีกตำนานที่เราสามารถเล่นได้ แล้วก็ ทัวร์นาเมนต์บอกนะครับว่าจะเริ่มในเมื่อไรแล้วก็มีปุ่มลงทะเบียนไว้นะครับเผื่อเราจะ ไม่อยากที่จะมากดลงทะเบียนเองก็สามารถติ๊กไว้นะครับมันก็จะลงทะเบียนให้อัตโนมัติเลยแล้วก็กดลงทะเบียนเลยก็จะขึ้นนะครับบอกว่าลงทะเบียนแล้วกำลังเตรียมทัวร์นาเมนต์ก็จะประมาณนี้เลย และนี่คือข้อมูลเกี่ยวกับหน้าต่างการโจมตีเราไปเจาะลึกข้อมูลโหมดใหม่แบบจัดเต็มกันเลยครับ การต่อสู้โหมดจัดอันดับ การต่อสู้โหมดจัดอันดับคือลีก Legend ปัจจุบันที่แข็งแกร่งกว่าเดิม แต่ตอนนี้รวมเข้าด้วยกันกับถ้วยลีก อนุญาตให้ผู้เล่นเลือกทำการแข่งขันเมื่อไหร่ก็ได้ การจะเข้าร่วมในการต่อสู้โหมดจัดอันดับ ผู้เล่นจะต้องกดปุ่มเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์โปรดอย่าลืมลงทะเบียนเมื่อการแข่งขันทัวร์นาเมนต์จบลง หรือติ๊กถูกที่ช่องลงทะเบียนอัตโนมัติ เลือกผังบ้านสำหรับใช้ป้องกันตลอดทัวร์นาเมนต์ เปลี่ยนผังบ้านระหว่างทัวร์นาเมนต์ไม่ได้ เลือกทหารเฝ้า clan จำนวนทรัพยากรที่ปล้นได้และกฎผังบ้านจะถูกกำหนดโดยระบบ Snapshot ผู้เล่นสามารถได้หรือเสียถ้วยในการต่อสู้ ถ้วยจะรีเซ็ตเมื่อเริ่มซีซั่นของแต่ละทัวร์นาเมนต์ ลีกตำนานรีเซ็ตทุก 4 สัปดาห์ ลีกต่ำกว่าลีกตำนานรีเซ็ตทุกสัปดาห์ อันดับของผู้เล่นในกระดานผู้นำเมื่อจบซีซั่นจะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะอยู่ลีกถ้วยรางวัลไหน ถ้วยลีกอนุญาตสำหรับจำนวนการตีต่อวัน ตั้งแต่ 6 ครั้งต่อสัปดาห์ ในลีกที่ต่ำที่สุดไปจนถึง 56 ครั้งต่อสัปดาห์สำหรับลีกที่สูงที่สุดคือลีกตำนาน บ้านแต่ละเลเวลจะมีขั้นต่ำของลีก ผู้เล่นในบ้านนั้นไม่สามารถที่จะตกลงไปต่ำกว่าลีกขั้นต่ำได้ เมื่อผู้เล่นอัปเกรดบ้านเป็นบ้านเลเวลสูงขึ้น ผู้เล่นจะได้รับการโปรโมทไปยังลีกขั้นต่ำใหม่ในทัวร์นาเมนต์ถัดไป ผู้เล่นที่กลับมาเล่นหลังจากไม่ได้เข้าเกมแก้วคิดว่าน่าจะ 35 วันขึ้นไป ผู้เล่นจะได้หยุด 1 สัปดาห์ฟรีสำหรับลีกที่เริ่มขึ้น ดังนั้นเขาสามารถหยุดเล่นโดยไม่โดนลงโทษ ลีกสูงๆจะมีการปรับแต่งในโหมดยาก เพื่อทำให้การต่อสู้ท้าทายมากขึ้น ระบบเก่าหลายคนบอกว่าบ้าน 17 ตีง่ายมาก การปรับแต่งจะอธิบายในเกม เช่น e-sport พิเศษสำหรับ e-sport การป้องกันสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 20% ความเสียหายและพลังชีวิตของผู้กล้าที่ตั้งรับเพิ่มขึ้น 20% ความเสียหายและพลังชีวิตของผู้กล้าที่โจมตีลดลง 10% เลเวลอุปกรณ์ common ลดลง 3 เลเวล เลเวลอุปกรณ์ epic ลดลง 6 เลเวล และต่อมานะครับก็จะเป็นการปรับแต่งที่ใช้ในโหมดของผู้เล่นทั่วไปนะครับก็จะมีปานกลางครับนี่เลย ข้อมูลบอกว่าการป้องกันสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 7% ความเสียหายและพลังชีวิตของผู้กล้าที่ตั้งรับเพิ่มขึ้น 7% ความเสียหายและพลังชีวิตของผู้กล้าที่โจมตีลดลง 3% ก็ถือว่ายากขึ้นมาหน่อย จะใช้สำหรับลีกตำนาน-2 ลีก ต่อไปนะครับก็เป็นขั้นสูง การป้องกันสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 14% ความเสียหายและพลังชีวิตของผู้กล้าที่ตั้งรับเพิ่มขึ้น 14% ความเสียหายและพลังชีวิตของผู้กล้าที่โจมตีลดลง 6% ครับสำหรับใช้ในลีก-1 ลีกตำนานครับก็คือลีกต่ำกว่าลีกตำนาน 1 ขั้น และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญครับก็จะเป็นความยากเลเวล3เลย อันนี้ก็จะบอกว่าการป้องกันสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 20% ความเสียหายและพลังชีวิตของผู้กล้าที่ตั้งรับเพิ่มขึ้น 20% ความเสียหายและพลังชีวิตของผู้กล้าที่โจมตีลดลง 10% อันนี้เนี่ยจะเป็นการใช้ในลีกตำนานนั่นเองก็ถือว่ายากขั้นสุดเลยครับใครที่บอกว่า ลีก Legend ง่ายครับก็ลองมาเจอโหมดนี้อาจจะทำให้เราท้าทายมากขึ้น แต่ว่าทั้ง3โหมดนี้เลยนะครับที่แก้วแนะนำไปนะครับก็จะปรับใช้กับผู้เล่นทั่วไปนะครับในลีกที่ 30 32 33 34นะครับแล้วก็จะไม่มีการจำกัดเรื่องอุปกรณ์ครับอุปกรณ์ก็จะใช้ได้เร็วสูงสุดเลย การเปลี่ยนแปลงความสำเร็จลีกรวมดาวจะถึงเวลาปิดตัวลงในอัปเดตนี้ความสำเร็จนี้จะถูกแสดงในโปรไฟล์ผู้เล่นทุกคนที่ทำสำเร็จในอัปเดตเก่าถึงแม้จะทำความสำเร็จได้แค่1ดาวก็ตามแต่ผู้เล่นจะไม่สามารถทำความสำเร็จนี้ได้อีกต่อไป สำหรับผู้เล่นใหม่ความสำเร็จนี้จะถูกซ่อนและไม่สามารถทำความสำเร็จนี้ได้ ความสำเร็จใหม่ที่เข้ามาในอัปเดตนี้ได้แก่ผู้ติดตามลีกไปถึงลีก 6 9 และ 12 ผู้คลั่งไคล้ลีกไปถึงลีก 15 18 และ 21 แฟนพันธุ์แท้ลีกไปถึงลีก 24 27 และ 28 ผู้บ้าลีกไปถึงลีก 29 30 และ 31 เจ้าแห่งลีกไปถึงลีก 32 33 และ 34 รวมเพชรที่ได้ทั้งหมดจากความสำเร็จใหม่ 3,600 เพชร วงจรการต่อสู้ลีกรายสัปดาห์ไทม์ไลน์ทัวร์นาเมนต์ลีกรายสัปดาห์เปิดให้ลงทะเบียนวันจันทร์เวลาเที่ยงวันถึงวันศุกร์เวลาเที่ยงวันผู้เล่นจะลงทะเบียนและเล่นทัวร์นาเมนต์ลีกปัจจุบันได้ วันศุกร์เวลาเที่ยงวันถึงวันจันทร์เวลาเที่ยงวันเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ลีกสัปดาห์ถัดไป ช่วงเวลาเปิดให้โจมตีวันอังคารเวลาเที่ยงวันถึงวันจันทร์เวลาเที่ยงวัน ช่วงเวลาทัวร์นาเมนต์รีเซ็ตวันจันทร์เวลาเที่ยงวันถึงวันอังคารเวลาเที่ยงวัน การลงทะเบียนทัวร์นาเมนต์ลีกและสถานะของผู้เล่นเมื่อผู้เล่นลงทะเบียนตั้งค่าการป้องกันเขาจะถูกจับเข้าไปอยู่ในพูลระบบจับคู่หน้าจอจะแสดงโหมดการจับคู่พร้อมตัวบ่งชี้การต่อสู้จะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้และตัวจับเวลาเริ่มขึ้นวันอังคารเวลาเที่ยงวัน การสูญเสียลีกสัปดาห์แรกที่ผู้เล่นไม่มีความเคลื่อนไหวในทัวร์นาเมนต์ลีกเขาจะยังมีลีกอยู่ หากเขายังคงไม่มีความเคลื่อนไหวเขาจะพบกับการสูญเสียลีก1สัปดาห์จะเสีย1ลีกจนกว่าจะถึงลีกขั้นต่ำของเลเวลบ้านผู้เล่นที่มีความเคลื่อนไหวหมายความว่าโจมตีอย่างน้อย1ครั้งในทัวร์นาเมนต์ ไม่มีความเคลื่อนไหวหมายความว่าไม่ลงทะเบียนสัปดาห์นั้นหรือลงทะเบียนแต่ไม่โจมตีในทัวร์นาเมนต์หลังจากตกมาอยู่ลีกขั้นต่ำครบ1สัปดาห์เขาจะถูกจัดในไม่มีอันดับ การได้คะแนนในทัวร์นาเมนต์ลีกและการพลาดการโจมตี ได้รับถ้วยในการโจมตี ทุกการโจมตีจะมีถ้วย 40 ถ้วยให้คุณคว้ามันมา โดยไม่คำนึงถึงความต่างกันของถ้วย และจะได้รับถ้วยโดยขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ ตีได้ 3 ดาวได้ 40 ถ้วย ตีได้ 2 ดาวได้ 16-32 ถ้วย ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ทำลายล้างที่ทำได้ 50% 2 ดาวจะได้ 16 ถ้วย และ 1 ถ้วยจะเพิ่มทุกๆ 3% ที่ทำได้ที่มากกว่า 50% ตีได้ 1 ดาวได้ 5-15 ถ้วย ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ทำลายล้างที่ทำได้ 1% 1 ดาวจะได้ 5 ถ้วย และจะเพิ่ม 1 ถ้วยทุก 9% หากตีได้ 0 ดาวจะไม่ถูกลงโทษโดยไม่ได้ถ้วย แต่จะได้ถ้วย 1-4 ถ้วย ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ทำลายล้าง จะได้ 1 ถ้วยทุก 10% หากตีได้ 9% 0 ดาวจะไม่ได้ถ้วย การได้ถ้วยในการป้องกัน ทุกการป้องกันจะมีถ้วย 40 ถ้วยให้คุณคว้ามันมา โดยไม่คำนึงถึงความต่างกันของถ้วย และจะได้รับถ้วยโดยขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ ถ้าคุณเสีย 3 ดาว 40 ถ้วยจะไปหาผู้โจมตี และผู้ป้องกันจะได้ 0 ถ้วย เสีย 2 ดาว ผู้โจมตีจะได้ 16-32 ถ้วย ผู้ป้องกันจะได้ส่วนต่างจาก 40 ถ้วย ยกตัวอย่าง ผู้โจมตีตีได้ 32 ถ้วย ผู้ป้องกันจะได้ถ้วย 8 ถ้วย ก็คือส่วนต่าง 8 ถ้วยนั่นเอง เสีย 1 ดาว ผู้โจมตีจะได้ 5-15 ถ้วย ผู้ป้องกันจะได้ส่วนต่าง 40 ถ้วย ยกตัวอย่าง ผู้โจมตีได้ 15 ถ้วย ผู้ป้องกันก็จะได้ 25 ถ้วย เสีย 0 ดาว ผู้โจมตีจะได้สูงสุด 4 ถ้วย ผู้ป้องกันจะได้ส่วนต่าง 40 ถ้วย ยกตัวอย่าง ผู้โจมตีได้ 0 ถ้วย ผู้ป้องกันก็จะได้ 40 ถ้วย หน้าจบการต่อสู้จะแสดงจำนวนถ้วยที่ได้จากการโจมตีและป้องกัน หากคุณต้องการลิงก์จัดบ้านสำหรับใช้แข่งขันในโหมดจัดอันดับใหม่ที่จะมาถึง แก้วขอแนะนำให้คุณสมัครสมาชิกเว็บแก้วกล้า .com แก้วจะส่งอีเมลพร้อมลิงก์จัดบ้าน 9 ถึงบ้าน 17 สำหรับดันถ้วยให้ลองใช้กัน แก้วใส่ลิงก์เว็บไว้ในคำอธิบาย สามารถสมัครได้ฟรี มีลิงก์จัดบ้านใหม่ส่งตรงถึงอีเมลคุณทุกเดือน ตารางของปล้นทัวร์นาเมนต์ลีกทั้งหมดจะได้โจมตีกับ snapshot ของผู้เล่นที่เราเจอทรัพยากรจะถูกสร้างโดยระบบ การเปลี่ยนแปลงโบนัสลีก โบนัสลีกทำงานแบบเดียวกับระบบปัจจุบัน แต่รางวัลจะแตกต่างกันเล็กน้อย ตั้งแต่มันคำนวณจากลีกและเลเวลบ้าน โบนัสมีสำหรับทุกการโจมตี ทั้งการต่อสู้และการต่อสู้โหมดจัดอันดับ ผู้เล่นจะได้รับเปอร์เซ็นต์โบนัสอิงจากเปอร์เซ็นต์ทำลายล้างจากการโจมตีของเขา สำหรับทุกเปอร์เซ็นต์การทำลายล้าง คุณจะได้โบนัส 1.6% ตัวอย่างเช่น คุณโจมตีได้ 50% คุณก็จะได้โบนัส 80% หรือคุณโจมตีได้ 33% คุณจะได้โบนัส 52% ผู้เล่นที่ไม่มีอันดับจะได้โบนัสลีกอิงจากเลเวลบ้าน รวมถึงผู้เล่นบ้าน 1-6 การเปลี่ยนแปลงโบนัสดาว ทั้งการต่อสู้และการต่อสู้โหมดจัดอันดับ จะช่วยกันทำโบนัสดาวรายวัน รางวัลในโบนัสดาวอิงจากความคืบหน้าในโหมดจัดอันดับ เพิ่มแร่ดาวในโบนัสดาว ผู้เล่นที่ไม่มีอันดับจะได้โบนัสดาวอิงจากเลเวลบ้าน รวมถึงผู้เล่นบ้าน 6 การตั้งค่าลีกจำนวนลีกได้รับการเพิ่มจำนวนสำหรับระบบทัวร์นาเมนต์ลีกใหม่ 11 ลีกต่ำกว่าลีกตำนาน แบ่งออกเป็น 3 ระดับรวม 33 ลีก ลีกตำนาน 1 ลีก ลีกตำนานหรือลีกซูเปอร์มังกร ตอนนี้เกมจะมีทั้งหมด 34 ลีก จำนวนการต่อสู้ในทัวร์นาเมนต์ลีกถูกตั้งค่าโดยอิงจากลีก แผนการเปลี่ยนผ่านสำหรับผู้เล่นเก่า รวมถึงผู้เล่นลีกตำนาน ทีมงานกำหนดเวลาไว้คือวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม เมื่อซีซั่นลีกตำนานปัจจุบันจบลง การวางตำแหน่งของผู้เล่นในลีกใหม่ ผู้เล่นจะเปลี่ยนผ่านตามนี้ 600,000 อันดับแรกในลีกตำนานเก่า โดยเปลี่ยนผ่านจากอันดับเมื่อซีซั่นจบลงในวันที่ 6 ตุลาคม 100,000 อันดับแรกจะเข้าไปอยู่ในลีกตำนานใหม่ซูเปอร์มังกร 200,000 อันดับถัดไปจะเข้าไปอยู่ในลีก 33 มังกรไฟฟ้า 1 และ 300,000 อันดับถัดไปจะเข้าไปอยู่ในลีก 32 มังกรไฟฟ้า 2 รวมทั้งหมด 600,000 อันดับแรก หากผู้เล่นไม่ได้อยู่ใน 600,000 อันดับแรก เขาจะเป็นผ่านตัวอิงจากเลเวลบ้านและถ้วยรางวัลเมื่อเกมปิดปรับปรุง การเปลี่ยนแปลงลีกตำนาน ผู้เล่นที่ได้รับการโปรโมทจากลีก 33 สามารถเลือกลงทะเบียนสำหรับลีกตำนานได้ เมื่อได้รับการโปรโมทผู้เล่นอาจจะลงทะเบียน โดยไม่สนว่าตอนนี้ลีกตำนานแข่งถึงไหนแล้ว หลังจากลงทะเบียน การลงทะเบียนอัตโนมัติจะถูกกำหนดไว้ตลอดเวลาที่ผู้เล่นอยู่ลีกตำนาน หากผู้เล่นเลือกที่จะไม่ลงทะเบียนลีกตำนาน ลีกจะหายไป ผู้เล่นลีกตำนานสามารถเล่นได้ทั้งหมดการต่อสู้ และการต่อสู้หมดจัดอันดับ ผู้เล่นจะต้องประคองถ้วยไม่ให้ต่ำกว่า 4,900 ถ้วย เพื่อไม่ให้ถูกเตะออกจากลีกตำนาน การลดขั้นจะทำเมื่อสิ้นสุดการต่อสู้ในวันอาทิตย์ เพื่อให้ผู้เล่นที่ถ้วยลดลงเมื่อสู้เพื่อกลับมาถ้วยเกิน 4,900 ถ้วย และจะไม่โดนเตะในวันอาทิตย์ เมื่อโดนลดขั้น ผู้เล่นจะต้องลงทะเบียนหมดจัดอันดับอีกครั้ง เพื่อลุ้นเลื่อนชั้นกลับไปลีกตำนานเหมือนเดิม การปรับปรุงคุณภาพชีวิตของลีกตำนาน เวลาต่อไปนี้ลีกตำนานจะมีระยะเวลา 4 สัปดาห์เท่ากันตลอด ซีซั่นแรกจะเริ่มวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม นี่คือวันแรกของลีกตำนานใหม่ การต่อสู้เปิดให้เล่นตลอดเวลาสำหรับผู้เล่นลีกตำนาน ผู้เล่นในทัวร์นาเมนต์ลีกตำนาน สามารถโจมตีในหมู่บ้านหลัก และได้รับการป้องกันเมื่อไม่มีโล่ ในโหมดการต่อสู้ปกติ ผู้เล่นในลีกตำนานจะไม่สามารถปิดการโจมตีในโหมดการต่อสู้ปกติในเมืองกลางวันได้ แต่ก็ไม่ถูกบังคับให้ออกไปโจมตีในโหมดการต่อสู้ แก้วพามาทัวร์ระบบใหม่นะครับว่ามีอะไรบ้าง เมื่อเริ่มเกมนะครับมันจะมีหน้าต่างครับบอกว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับและตีไปเท่าไหร่แล้ว ซึ่งแก้วตีไป4ตานะครับก็เลยตีไม่ได้เพิ่มครับต้องรอวันใหม่ แล้วพอเข้ามานะครับมันก็จะบอกนะครับว่าตอนนี้บันทึกการรบนะครับสถานะโหมดจัดอันดับปัจจุบันเป็นอย่างไรนะครับแก้วตีไป4ตานะครับก็มีบอกครับว่าได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็การป้องกันครับมีใครมาตีบ้าง เป็นหน้าสรุปที่ค่อนข้างคีเลยนะครับจะเห็นว่าแก้วตีไปบนนี้นะครับแก้วได้บวก 178 ถ้วยนะครับจากการที่แก้วโจมตีได้บวกไป 136 ถ้วย และการป้องกันครับบวกไป 42 ถ้วย ถ้าเราตีได้ 3 ดาวครับเราก็จะได้ 40 ถ้วย ถ้าเราตีได้ 2 ดาว 17% ก็ได้25ถ้วยนะครับแล้วก็การป้องกันครับถ้าเราเสีย3ดาวเราก็จะได้แค่0ถ้วย แล้วก็สามารถดูประวัติการโจมตีได้นะครับว่าคนที่มาโจมตีนะครับเราไปโจมตีเขาเขามาโจมตีเราเราบวกกี่ถ้วยได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้ใช้สูตรอะไรนะครับสามารถที่จะกดดู replay ได้เช่นกันเช่นเดียวกับการที่เราดูป้องกันเนาะถ้าเราโดนตีนะครับแล้วก็เสีย3ดาวนะครับเราจะบวก0ถ้วยนั่นเองแต่ถ้าเราป้องกันได้นะครับไม่เสีย3ดาวเราก็จะมีถ้วยบวกด้วยนั่นเอง และต่อไปนะครับก็จะเป็นการเปิดให้ดูนะครับในหน้าของกระดานผู้นำนะครับก็จะเป็นการจัดอันดับนะครับว่าในลีกที่เราอยู่นะครับทั้ง100คนเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เราจะได้เลื่อนชั้นหรือไม่เราจะอยู่ลีกเดิมนะครับหรือเราจะตกชั้นแล้วก็แต่ละคนนะครับที่อยู่ในลีกนี้เราสามารถที่จะไปดูได้นะครับว่าเขามีค่าเฉลี่ยดาวการโจมตีเฉลี่ยกี่ดาวนะครับอย่างเช่นตี10ตาได้3ดาวทุกตาก็เฉลี่ย3ดาวแล้วก็เปอร์เซ็นต์ทำลายล้างครับว่าเฉลี่ยเท่าไหร่และการแข่งขันนะครับจะวัดกันที่ ว่าถ้าใครนะครับทำเปอร์เซ็นต์ทำลายล้างเท่ากันครับหรือว่าได้ดาวได้ถ้วยเท่ากันเนี่ยจะดูที่ระยะเวลาการโจมตีโดยเฉลี่ย อย่างเช่นถ้าแก้วตีไวกว่าคุณผู้ชมครับแก้วก็จะได้อยู่อันดับสูงกว่าก็ถือว่าการแข่งขันนะครับเราต้องแข่งกันก็ต้องแข่งให้ไวขึ้นนะครับการใช้สูตรที่ช้านะครับอาจจะส่งผลให้เราไม่ได้เลื่อนชั้นนั่นเอง แก้วก็กดให้ดูเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับกับหน้ากระดานผู้นำและมีประวัติลีกนะครับแก้วไม่มีเนาะแล้วก็สถานการณ์ของฉันครับต่อไปนี้มันจะบอกอันดับระดับโลกประจำฤดูกาลนะครับว่า อันดับที่เราอยู่นะครับในบ้านของเรานะครับเช่นแก้วอยู่บ้าน16ตอนนี้ใครอยู่อันดับ1อันดับ2อันดับ3แล้วก็จะบอกครับว่าใครอยู่อันดับไหนแต่การอยู่อันดับนะครับจะไม่บอกครับว่าเราจะได้เพชรหรืออะไรไหมเราแค่จัดอันดับเฉยๆครับท่านผู้ชมอยู่บ้านต่ำกว่าครับเช่นบ้าน15 14ครับหรือต่ำกว่านี้ก็จะเห็นบ้านของคุณผู้ชมนะครับว่าอยู่อันดับไหนอย่างเช่นแก้วนะครับอยู่อันดับที่22ของโลกในหมวดเดบิวต์เนาะก็จะเป็น creator นั่นเอง แก้วพามาชมลีกกันนะครับว่าแต่ละลีกครับหน้าตาเป็นอย่างไร กดที่ไอคอนลีกด้านซ้ายมือบนแล้วก็กดภาพรวมลีกเลยนะครับแก้วเริ่มต้นที่ลีกเล็กสุดเลยนะครับลีกล่างสุดเลยก็จะเป็นลีกโครงกระดูกหนึ่งครับหน้าตาก็จะบอกนะครับว่าการต่อสู้6ครั้งต่อทัวร์นาเมนต์ครับทัวร์นาเมนต์นึงก็จะมี7วันครับหรือ1สัปดาห์ก็ตี6ครั้งครับหรือว่าตีวันละครั้งนั่นเองเพราะว่าบางล่างครับอาจจะยังไม่ active มากนะครับก็จะมาตีวันละครั้งถือว่าสนุกเนาะแล้วก็มีบอกครับว่าโบนัสลีกได้เท่าไหร่โบนัสดาวได้เท่าไหร่นะครับสำหรับลีกโครงกระดูกหนึ่งจะยังไม่ได้แร่ดาวนะก็จะได้แร่ฟ้า300ชิ้นและแร่ม่วง20ชิ้นนะครับก็มีโครงกระดูก2ครับแล้วก็โครงกระดูก3ครับหรือว่าถ้าเราเรียงกันไปนะครับมันจะเป็นโครงกระดูก3ขีด2ขีด1ขีดนั่นเอง ก็จะมีบอกครับแก้วจะเลื่อนช้าๆเนาะเราจะดูทีละลีกกันครับแล้วก็มาเป็นลีกคนเถื่อน4คนเถื่อน5คนเถื่อน6ครับสำหรับลีกนี้จะตี6ครั้งต่อทัวร์นาเมนต์เหมือนเดิมแล้วก็ได้แร่ตามนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นลีกพลธนู7ครับลีกนี้จะตี8ครั้งต่อทัวร์นาเมนต์ครับแล้วก็จะได้แร่แบบนี้เลยแต่ที่พิเศษครับก็คือลีกพลธนู9จะได้แร่ดาวแล้วนะครับก็จะได้1ชิ้นผู้ชมอาจจะมองว่ามันน้อยไปหน่อยแต่อย่าลืมว่า30วันครับเราก็ได้30ชิ้นนะแร่ดาวก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลย ต่อไปนะครับก็จะเป็นลีกพ่อมดนะครับจะโจมตี ต่อสู้นะครับ8ครั้งต่อทัวร์นาเมนต์แล้วก็จะได้แร่ดาว1ชิ้นเท่ากัน ต่อไปก็จะเป็นลีกวันคิลี่นะครับหรือลีกน้องขวานก็จะมีตั้งแต่13ถึง15นะครับแล้วก็จะต้องโจมตี10ครั้งต่อทัวร์นาเมนต์ ก็จะได้แร่ดาว1ชิ้นนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นลีกแม่มด16 17 18ครับแล้วก็โจมตี10ครั้งต่อทัวร์นาเมนต์นั่นเองได้แร่ดาว1ชิ้น ต่อไปเป็นลีกโกเลม19 20 21ก็จะโจมตี12ครั้งต่อทัวร์นาเมนต์ครับเยอะขึ้นมาหน่อยเนาะก็ตีวันละ2ครั้งนั่นเองแล้วก็จะได้แร่ดาว1ชิ้น ต่อไปนะครับเป็นลีกเปก้า22 23 24นะครับก็จะได้โจมตี14ครั้งต่อทัวร์นาเมนต์เยอะขึ้นมาหน่อยแล้วก็ได้แร่ดาว1ชิ้นต่อวันนั่นเอง ต่อมานะครับก็จะเป็นลีกยักษ์ใหญ่25 26 27แล้วก็จะได้โจมตี18ครั้งต่อทัวร์นาเมนต์ครับหรือวันละ3ครั้งแล้วก็จะได้แร่ดาว วันละ1ชิ้นนั่นเอง ต่อมานะครับเป็นลีกมังกรลีก28 29 30นะครับก็จะได้โจมตี24ครั้งต่อทัวร์นาเมนต์แล้วก็ได้แร่ดาว1ชิ้นนั่นเอง ต่อไปนะครับเป็นลีกอัศนี31 32 33นะครับแก้วจะขอพูดถึง31ก่อนเนาะก็จะได้ เริ่มได้โจมตีนะครับ30ครั้งต่อทัวร์นาเมนต์แล้วก็จะได้แร่ดาวเป็น2ชิ้นถือว่าดีเลยนะครับใน1เดือนเราก็จะได้60ชิ้นนั่นเองแล้วก็ต่อไปนะครับจะเริ่มยากขึ้นมาหน่อยนะครับจะเป็นลีก3ลีกสุดท้ายนะครับที่จะมีการปรับแต่งสำหรับลีกอัศนี32ครับก็จะมีตัวดัดแปลงหรือว่าการปรับแต่งครับที่แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวแก้วจะอธิบายในคลิปนี้ แล้วก็เราจะได้โจมตี สัปดาห์นะครับสัปดาห์ละ30ครั้งหรือทัวร์นาเมนต์ละ30ครั้งและได้แร่ดาว2ชิ้นนั่นเองต่อไปนะครับเป็นลีกอัศนี33ครับลีกรองจากลีกตำนานก็จะมีตัวดัดแปลงครับที่เรียกว่าแค่สูงอันนี้เนี่ยจะยากขึ้นมาหน่อยเนาะแล้วก็จะได้โจมตี30ครั้งต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ได้แร่ดาว2ชิ้นและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นลีกตำนานจะเป็นตัวดัดแปลงผู้เชี่ยวชาญครับคือยากที่สุดเลยก็จะยากมากๆเลยครับอย่างที่เห็นเนาะ แล้วก็จะได้โบนัสลีนครับคือได้โบนัสนะครับเป็นทองคำและน้ำม่วงครับ400,000และน้ำดำ 2,800 จุดได้โบนัสดาวนะครับ วันละ 1,250,000 ทองคำและน้ำม่วงแล้วก็ 6,000 น้ำดำ ลีกนี้จะได้แร่ฟ้านะครับอยู่ที่ 1,100 ชิ้น แร่ม่วง 650 ชิ้น และแร่ดาว 2 ชิ้นครับก็ถือว่าเป็นลีกท้าทายครับแต่แก้วลืมบอกไปว่าในลีกตำนานครับจะยังคงตี 8 วัน 8 ครั้งต่อวันนะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับลีกตำนานเก่าที่เราเคยเล่นกันเนาะก็คือ 8 ครั้งต่อวันหรือ 56 ครั้งต่อทัวร์นาเมนต์นั่นเอง ก็จะประมาณนี้เลยนะครับกับลีกทั้งหมดที่แก้วได้นำมารีวิวกัน และนี่คือข้อมูลโหมดการต่อสู้และโหมดการต่อสู้จัดอันดับเป็นอย่างไรบ้างครับโหมดใหม่น่าสนใจหรือไม่หากผู้ชมมีคำถามเกี่ยวกับอัปเดตใหม่ถามแก้วมาได้เลยนะครับแก้วอ่านทุกคอมเมนต์แล้วเจอกันในโหมดการต่อสู้จัดอันดับขอให้ทุกท่านสนุกกับอัปเดตใหม่ครับ